มาแล้วจ้าพี่น้องมาเข้าครัวนำกันอีกเด้อมื้อนี้พี่น้อง วันนี้สิตำแจ่ว ตำน้ำพริกกะปิพริก แห้งนะคะพริกป่นนะคะพี่น้องจ้า ของมักข่อยนะคะนี่ พริกป่นนะคะพี่น้อง พริกป่น พริกป่นขัวไม่ขัวมาแล้วขัวไม่ไหม้นะคะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงเฮาเนาะ นี่แหละจ้าพี่น้อง เนี่ย น้ำตาลข่อยก็สิใส่น้ำตาล ใส่นี่นะคะน้ำตาลปี๊บข่อยเมดนะพี่น้องเนาะ คืออยากก็เฮ็ดกินพี่น้องจ๋า เนาะใส่กระเทียมลงไปแล้วค่ะบ่พอเดี๋ยวไปเอามาอีกจ้ะพี่น้อง กะปิ เดี๋ยวให้เบิ่งกะปิด้วยพี่น้องเด้อ กะปิข่อยเอามา ใส่อ่าใส่กระทะเนาะค่ะ ย่างใส่กระทะด้วยพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ เนาะ อืมโอ้ยฉุนคักพี่น้องเปิดออกพอละสิจาม ใส่พริกลงไปเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเด้อจ้าเด้อ ข่อยมักเผ็ดสิหลายหน่อยจักหน่อย ใส่ โอ้ย ใส่กะปิลงไปจ้าพี่น้องจ้า เนาะใส่ลงไปเลยพี่น้อง กะปิหอมๆเนาะจ้าพี่น้อง ตำจ้า น้ำพริกกะปิพริกขั่วเนาะค่ะพี่น้อง มาตำพร้อมกันกับกระเทียมเลยค่ะ หอม จริงๆแล้วนี่ข้อยเคยเว้าเทื่อนึงนะคะพี่น้องว่าพอข่อยละมักจังซี่ล่ะพอข่อยมักกิน ข้อยก็อยากกิน คืออีพอเนาะ สูตรพ่อข่อย ผักก็จะมีเขือต้มอิหยังว่าไปแต่ว่าข่อยบ่ได้ต้ม นะพี่น้อง เห็นบ่ สากสากเต็มอันเดี๋ยวสิเปลี่ยนสากสากกระเบือ <laughs> เดี๋ยวสิเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงกันจ้ะ เสีย ที่จริงเขาเรียกให้มันเพาะก็ว่าไม่ตีพริกเนาะ ใส่แนวแสบลงไปจักน้อยนะพี่น้อง ใส่ น้ำตาลปรุงก็คือกันล่ะค่ะพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่าบ่มีอันนี้เนาะ ใส่น้ำตาลลงไปใส่มีน้ำตาลนะใส่ไปค่ะเนาะพี่น้อง ล้างเอาอัน กะปิที่ติดกระทะเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาซิดลงนี่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อน้ำปลาซิดลงเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนไม้ตีพริกใหม่ <laughs> เรียกให้เพาะๆเนาะไม้ตีพริกแต่ว่าภาษาเฮามันก็บ่ได้น่ามันก็บ่น่าเกลียดดอกสากก็คือสากเนาะเอิ้นว่าสาก ภาษาไทยภาษากรุงเทพก็ สากเหมือนกันเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิเอิ้นให้มันผู้เฒ่าเพิ่นก็สิว่ามันบ่ค่อยเพราะเพราะว่าเนาะ เอิ้นไม้ตีพริกว่าพี่น้องบีบบักนาวใส่เนาะ อันนี้ทาเล็บสีสวยเลยพี่น้อง เห็นบ่ สีงามงาม ใส่อันมะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไปนะพี่น้อง แต่แต่ผู้ใดมักรสจังใดก็เฮ็ดเอาเนาะพี่น้อง รสเปรี้ยวบ่เปรี้ยวรสเข้มบ่เข้มรส แต่ว่าข่อยมัก รสจัดๆนะคะ จัดทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่ นี่ มันก็เอาสากตำตำจักหน่อยเนาะ สากไม้เนาะค่ะ เอาสากไม้ตำ มาหั่นสากเล็ก สากหินบ่มันสากเล็กสากหินโคกหิน นักคือกันพี่น้อง ครบเครื่อง ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ เลยพี่น้องเห็นคักๆเนาะพี่น้องเนาะ ปรับกล่อง น้ำใส่จักน้อยแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ หลายปวด คนเนาะค่ะพี่น้องไป คนให้เข้ากันเนาะพี่น้อง ตักใส่ถ้วยจ้าพี่น้องจ้าถ้วยนึง กับข้าวก็มีหลายอย่างเลยพี่น้องบ่แม่นมี นี่เนาะ ตักให้หมดเบิดนะพี่น้องจ้า จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำพริก น้ำพริกเนาะค่ะพี่น้อง มาพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันบาดนี้เนาะมามานี่แจ่วกะปิ พริกป่นเนาะค่ะพี่น้อง พริกขั่วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เนาะนี่ผัก มีผักนำเนาะค่ะนี่มีปลาทูกับชะอมทอด โตหนึ่งนะคะ แค่นี้พอแล้วชะอมทอดไข่นะคะ พี่น้องมามากินนำกันโลดแซ่บเป็นตะละนายเนาะค่ะพี่น้อง มีอันนี้นำ มีดอกคาน้ำด้วยพี่น้องมาเช้าขอไปเก็บดอกคาแต่ว่าขอบ่ลวกขอจะกินสดอัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากกับซิมีนี่จานหนึ่งผัดขิงนะคะนี่เขา มามาพี่น้องมาสัดน้ำกันยี่ติ๋มนอนถึงหนึ่งอยู่คนนะ อ่ะพี่น้อง มามามาจ้าพี่น้องจ้าลงมือกันเลยนะคะ ค่อยก็สิค่อยนี่นะ เอาค่ะตอนกินบริไทยเบิ้งเด้อค่ะกิน นะพี่น้องคลิปนี้ก็สีน้ำลาผ้าจากกันไปแล้วไปแล้วจ้าคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
ไม่โกรธคุณหรอกค่ะ เอ่อ